สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-39 ค่ะ มีสองสีให้เลือกนะคะ มีสีเงินและสีทองค่ะ แถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ดีไซน์เก๋ไม่เหมือนใครนะคะ ความยาวเข็มขัดรวมหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนค่ะ รองรับขนาดเอวถึง สี่สิบสาม นิ้วเลย หากตัวสายยาวไปนะคะ ลูกค้าสามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะ หัวเข็มขัดนะคะ ผลิตจากวัสดุอย่างดีนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ล็อกแน่นหนาค่ะ มีลายที่สวยงามนะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ สายเข็มขัดค่ะ ผลิตจากหนัง พี ยู อย่างดีนะคะ สัมผัสอ่อนนุ่มค่ะ กันรอยไม่เป็นรอยง่าย ตัดเย็บอย่างประณีตนะคะ ช่องล็อกค่ะ เป็นยางแข็งนะคะ ล็อกแน่นไม่หลุดไม่หลวมค่ะ เมื่อใช้งานนานไปนะคะ หากลูกค้าต้องการทำเปลี่ยนสาย สามารถซื้อสายเปลี่ยนได้นะคะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ วิธีถอดค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ พนักลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ